สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP แล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับ งวดประจำวันที่ 8 สิงหาคม 2566 นะครับผมก่อนเข้าไปรับชมแนวทางก็ฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ก็สำหรับนะครับแนวทางของเรานะครับวันจันทร์เนาะวันแรกมาแค่ในรอบ VIP นะครับรอบเดียวนะครับพี่รอบปกตินั้นหลุดต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ VIP เช้าผมให้วิ่ง 9 นะครับวิ่ง 9 รูด 5 ไปพอได้ออก 2 3 8 7 8 นะครับในรอบนี้หลุดไปนะครับพี่ๆส่วนในรอบบ่ายผมให้วิ่ง 1 รูด 7 นะครับ 7 ไม่มานะครับแต่ว่าใครเอา 1 ไปวิ่งไปรูดหรือว่ามาเอาตัวเจาะไปเสี่ยงโชคนะครับก็เข้าไปที่ 1551 นะครับผม นี่เลยนะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับพี่ๆเนาะอย่างเมื่อเช้านี่มาก็ แนวทางนะครับ <laughs> ก็ แปลกๆนะครับทั้งเบิ้ลทั้งเรียงนะครับเนาะ ในรอบเช้านะครับพี่ๆ031 กับ 44 นะครับผมให้8กับ2เนาะไม่มานะครับ ส่วนในรอบบ่ายผมให้0กับ2ผลที่ออก 4 5 6 8 1 นะครับผม ในรอบนี้ก็เสียดายนะครับ81เป็นในรอบเช้านะครับออกรอบบ่ายนะครับ ก็ในรอบนี้ก็หลุดไปนะครับอย่างที่บอกเนาะแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับปกตินั้นหลุดทั้ง2รอบเลยนะครับพี่ๆต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของนะครับวันอังคารวันที่8นะครับพี่ๆวันอังคารวันที่8นะครับก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกนะครับ เนาะแนวทางตัวเลขนะครับอย่างที่บอกทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผมเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับ ก่อนจะไปดูรอบปกตินะครับเรามาดูในรอบ VIP นะครับอันนี้คือผมคิดคำนวณไปแล้วนะครับ ในรอบ VIP ในรอบเช้านะครับผมให้วิ่ง7รูด3นะครับตัวเน้น71 31 36นะครับส่วนในรอบบ่ายนะครับผมให้วิ่ง5รูด1ตัวเน้น58 10 18นะครับผมก็ท่านใดชื่นชอบแล้วยังไงค่อยตามนะครับ ส่วนในรอบปกติของเรานะครับพี่ๆส่วนในรอบปกติของเรานะครับ ในรอบเช้านะครับในรอบเช้าผมให้วิ่งไปที่ เลข4นะครับผม สายรูดผมให้ไปที่เลข7นะครับ40 41 49 70 71 79นะครับ เม็ดเดียวผมให้ไปที่471นะครับผม ตัวเน้นก็ 71 70 นะครับ แล้วก็ 49 นะครับพี่ๆ ส่วนหุ้นนิเคอินะครับในรอบบ่ายนะครับ ผมได้เลขพี่น้องนะครับพี่ๆ ก็คือให้วิ่งไปที่เลข 5 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 6 นะครับ 53 54 58 63 64 68 นะครับผม 3 ตัวให้ไปที่ 5 นะครับ ให้ไปที่ 564 นะครับผม 564 เนาะก็ให้เป็นเลขเรียงนะครับ ตัวเน้นก็จะมี 64 53 68 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับพี่ๆในรอบปกติเนาะท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เช้าให้วิ่ง 7 รูดให้วิ่ง 4 รูด 7 นะครับ ตัวเน้น 49 70 71 ในรอบบ่ายให้วิ่ง 5 รูด 6 นะครับ ตัวเน้น 53 64 65 นะครับ ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะครับผมสำหรับแนวทางของวันที่ 8 นะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ